แม่นางตัวมาช่วยเลย
เลยภาษายกหัวนะครับ <coughs> ยกหัวอ้อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
<laughs>
เอาเลย
จบกินในตะกร้าเองนะครับตอนนี้ <laughs>
มาป่ะ
ดูภาษาแย่งกินเลยครับ
เย้
<laughs> เผื่อให้พี่ด้วย
โอ้ ใหญ่ให้หมอเอ้ย
โอ้ตะกร้าหักแล้วครับ
เอ้า
สีมงคลก็หิว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับช่อง
ปลายทองคำครับผม
พลายทองคำนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม และช่องของพลายทองคำนะครับที่เป็นธุระนะครับผม
ครับ
ได้นำผลไม้มาฝากให้น้องช้าง ซุ้มศรีทับไทยนะครับได้ชิมนะครับวันนี้มีหลากหลายครับวันนี้
ครับ
มีทั้งมันแก้วมีทั้ง
มันแก้
แตงกวานะครับผม
แตงกวาครับ
วันนี้เราจะให้พลายงามได้ชิมก่อนเพื่อนนะครับ แล้วก็จะวนไปที่พ่อใหญ่แล้วก็ ลูกหลานของพ่อใหญ่นะครับผมขอบคุณมากๆคร
ครั
บั
บ กินไปก่อนแล้วก็ค่อยนึกไปตีไปเลยครับ
เอาโอ้ย
ต่อไปก็จะให้พายงามนะครับได้กินก่อนเพื่อนนะครับ
โอ้ย เอา เอาเอาเอา เอา ลากลงมาเทไปนี่ เออเร็วสักหน่อยเอา เทมาเนี่ยพอ เอา
นี่ครับ
เฮ้ย
ให้กินก่อนเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะไปเป็นพ่อใหญ่นะครับ
พอแล้วเดินกลับ เดินหน้าไปเฮ้ยโอ้ย เดินหน้าไปโอ้เอา
นี่ก็ที่เห็นถือหอกถืออะไรก็ การป้องกันนะครับผม
จะพูดถึงนี้นะ
ไปนะครับต่อไปก็จะเป็น
เป็นใครครับ
คิวพ่อใหญ่นะครับ
ปีกาไปให้พ่อใหญ่ที่ทับไทยไว้ไป
กล้าครับผม
จริงไงเดี๋ยวจะรอดู
เอา ชิมนะพอพลาย กินเยอะๆได้โดยเร็ว ขอบคุณ FC จำครั้ง อยากจะว่าเสื้อเอ๊ะเนาะ คือเอ๊ะมองเลย อี ติดจากของเอ็มแล้ว เอามาแถมนิดนึงปั๊มมาแถมนิดนึงแล้วแถมนิดนึง
แค่ไปนิดนึงนะครับ
โดนให้ด้วย
พายงามชอบนะครับ
เอาเห็นไหมเนี่ย เอา เที่ยวนะข้าง แถม
เป็นโควิดหรือเปล่าจีไอแก๊กแก๊กแก๊กอยู่ มาทีไรก็ไอทุกทีนี่
โอ้เดี๋ยวมันเลยจ้ะ
ถ้าพดไม่อาบน้ำนี่
โอ้ยกล้าพูดได้ไงไม่อาบน้ำ
กันจีบสาวดิ
อืม เออให้กินเป็นไปก็ได้
ไปครับ เห็นไหมพด
อืมเองแหละ
ต่อไปก็จะให้พ่อใหญ่กินนะครับ
พยายามต้องโยนให้
นี่พ่อใหญ่ต้องโยนให้นะครับเพราะว่าตกมันนะครับ
ดูลายที่บนลอง เดิน ลงมาทางอะไรบุญจ้ากับเราเนี่ย เวลากินให้
เราสักบ่อเตียงหัว
จ้า
ไม่ให้นะแต่มาบอกโอ้
นี่ทุกพจน์ก็มาเยี่ยมด้วยนะครับช่องพายทองคำนะครับ
ครับมาเยี่ยมครับ ผลไม้มาส่งครับ
อากาศผมช่างเลยนี่
รออะไรจะคุณตรงไหนฮะ
มันตัดยังไงล่ะ แปะไงนุ่งให้ไปลูกเขานุ่ง
ไปนอนแล้วนะ
ไปจะเจอทำไร
โอ้บุรีรัมย์นะ
อาจจะบุญตลอดพื้นบุญ ห้องแซมลงแซม
เออไปจะเอลที่กันหรอ ไปนุไม่น่าจะโตอยู่ไหมเนี่ย ไม่เศร้ามาไหนสิ
ที่เราบุญเนาะ
ดัลดีนะไปก็ดัลดี
ต่อไปก็จะเอาไปให้
ได้ของเขา
อยู่ที่โรงใหญ่ตรงนั้นนะครับซุ้มใหญ่นะครับ
ยอมละจิตโคตร
คิดพูดมันมักไป
ยอมมัดคนหรอ
เอาขึ้นดุนละ บอกเลยจ้ะ
ให้หมดเลยนะครับ
พอแล้วครับนี่เรื่องอะไรเชือกปะ
ให้ พอกินกันนะครับ
พอยังเต้งพอยัง
ไปจะให้แม่พัง วันจันทร์นะครับ
พอแล้ว โอ้ เอามาใหญ่
เอาถึงบ้านตอนนี้แล้วเลย
กินไป นี่นะครับ ของอร่อยนะ
เห็นมันวิ่งตามทีมมันตัวใหญ่เลย
อีสานนะ ตัวใหญ่ไปไหน
เรามันมาดูอย่างนี้ทำไมมันตัวเล็ก
เป็นใหญ่มาก
เออแม่นักตัวมันช่วยเลย
เลยภาษายกหัวนะครับ <coughs> ยกหัวอ้อนนะครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
<laughs>
เอาเลย
จบกินในตะกร้าเองนะครับตอนนี้ <laughs>
ว่า
<laughs> ดูภาษาแย่งกินเลยครับ
เย้
<laughs> เหลือให้พี่ด้วย
โอ้ เดี๋ยวให้หมอเอ้ย
โอ้ตะกร้าหักแล้วครับ
เอ้า
สีมงคลก็หิว เล็กน้อยครับ <laughs> พันอ้อนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น ไอ้พันกำไรนะครับ กินไปกินไป อย่าแย่งกันนะ น้อยอยู่กับพี่ใหญ่นะครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
ว่าห้อยบ่เนาะ
กินด้วยกันหมดเลยครับ ให้กินทุกเชือกนะครับ
ฮะ
เอาตะกร้าไปให้เขา
โลนึงว่าสะอาดจัดเลยนะ แต่โลนึงสะอาดแล้วเส้นทันที
โอเคครับเจ้าของช่อง
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับผม
ครับ
ที่นำผลไม้มาให้นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ต้องข อบคุณแม่แม่ FC ที่ส่งมาให้ด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณจากใจครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับผม ครับ
มีกำลังวังชาดุจดังพญาคชสารนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
บ
สวัสั
บ
บ๊ายบายครับ let's go.
ดีครับ